สวัสดีค่ะ วันนี้แพทจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการซื้อขายรถในอเมริกานะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแพทเนี่ยเพิ่งซื้อรถคันที่สอง เป็นรถมือหนึ่งนะคะ เป็น Toyota four runner ที อาร์ ดี Offroad Premium Hybrid ค่ะ ชื่อยาวเลยทีเดียว คือต้องบอกก่อนว่าแพทเพิ่งซื้อรถไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ เป็น Honda ซี อาร์ วี นะคะ แล้วก็เราเนี่ยมีรถกับคุณสามีนะคะ มีรถอีกหนึ่งคัน แต่คันนั้นค่อนข้างเก่าแล้วค่ะ เป็น Nissan Murano สองพันสิบสอง ก็คือ สิบ กว่าปีแล้ว ก็เลยอยากอัปเกรดซื้อรถใหม่ค่ะ ก็คือก็ทำ research กันไปมานะคะ แล้วมาสนใจตอนแรกสนใจเป็น Honda Passport ค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปดูที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านที่มีรถและรุ่นที่ต้องการนะคะ ความจริง Honda ศูนย์ Honda ที่แถวบ้านมี สอง ที่ค่ะ แต่อีกที่หนึ่งเขาไม่มีรุ่นและสีที่ต้องการ ก็เลยไปอีกที่หนึ่งค่ะ วันนั้นก็เข้าไปไป test drive เขายังไม่มีรุ่นและสีที่ต้องการ แต่มันจะเข้ามาในอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดไปอะค่ะ ก็เลยไป test drive รถที่รุ่นเดียวกันแต่ไม่เขาไม่ขายคันนั้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสไป test drive แล้วก็ค่อนข้างชอบเลยทีเดียว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์เพื่อมาลอง test drive คันที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ the salesman เนี่ยเขาก็เสนอว่าเราอะควรจะวางมัดจำวางจองไว้เป็น deposit อะค่ะ เป็นจอง เพื่อที่เวลารถเข้ามาเนี่ย เขาจะไม่ให้ใครดูเลยค่ะ แล้วก็เขาจะรอให้เรามา test drive เป็นคนแรก เพราะว่าบางทีเวลเวลามีรถเข้ามาใหม่ๆอ่ะ มันจะค่อนข้างออกเร็วอะค่ะ ก็เลยเขาก็เสนอไอเดียนี้ขึ้นมา ซึ่งวางจองไว้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะคะ หรือประมาณหมื่นหมื่นห้าถึงสองหมื่นบาทอะค่ะ แต่ทีนี้ที่เราเคยมีประสบการณ์มาการวางจองรถอะค่ะถ้าเราไม่เปลี่ยนใจไม่เอารถคันนั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้เงินจองคืน เราก็เลยถามเขาว่า อ้าว ปกติมันไม่ได้เงินคืนใช่ไหม แล้วถ้าไม่ได้ไม่ได้เงินคืน เวลาเราเปลี่ยนใจไม่เอาเราก็จะไม่จองนะคะ เขาก็บอกว่าใช่ปกติอ่ะมันจะไม่ได้เงินคืน แต่เขาอ่ะจะทำให้เป็นกรณีพิเศษที่สามารถถ้าเกิดเปลี่ยนใจได้ วางจองเปลี่ยนใจได้แล้วก็คืนเงินได้ถ้าเราไม่ถูกใจค่ะ เราก็ถามย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อ make sure ว่าเงินวางจองอะค่ะสามารถคืนได้ได้คืนได้ พอ หนึ่งอาทิตย์ถัดมาคุณสามีเขาก็ทำ research ค่ะ แล้วก็คิดว่าเขาไม่อยากได้ Honda Passport แล้วอยากได้เป็น Toyota 4runner แทน เราก็เลยตัดสินใจเข้าไป คือเราไป test drive Toyota 4runner ในศูนย์ Toyota ใกล้บ้านนะคะ แล้วคุณสามีค่อนข้างถูกใจก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปบอกเขาว่าเราเนี่ยไม่เอาแล้ว ก็คือเราจะขอเงินคืนนะคะ ทีนี้ตอนเข้าไปปุ๊บเราก็ไม่เจอกับเซลล์คนเดิมที่เราเคยคุยกันไว้อะค่ะ เขาก็มีคนเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเอ่อไม่สามารถคืนเงินได้นะเเราก็อธิบายค่ะว่าเนี่ยคุยกับเซลล์คนนี้ไว้แล้วเขาบอกว่าคืนได้ เเขาบอกว่าแต่เขาเนี่ยเป็นหัวหน้าของเซลล์คนนั้น เราก็ช็อกไปเลยค่ะ คิดว่าจะเสียเงิน ห้าร้อย เหรียญไปแล้ว เราก็ไม่ยอมค่ะอธิบายว่าความจริงเราไม่อยากจะจองด้วยซ้ำแต่เขาเสนอมาคนคนนั้นนะคะที่เราคุยว่าเขาบอกว่าไม่สามารถคืนเงินได้ก็เลยหายเข้าไปในอีกห้องหนึ่ง สักพักใหญ่ๆเลยค่ะ เราก็ใจตุ้มๆต่อมๆกันว่าจะยังไงทีนี้พอเขากลับออกมาเขาก็บอกว่าขอโทษด้วยเพราะว่าคือสรุปว่าคืนเขาจะคืนเงินเราให้ สรุปว่าเซลแมนคนนั้นนะคะที่เราคุยกันไว้ตอนแรกเลยอ่ะเขาไปคุยตกลงกับหัวหน้าของหัวหน้าอีกทีนึง คือโชคดีไปค่ะ คือรอบนี้เราก็เลยได้เงินคืนกลับมา แต่คือเอ่อถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้ว่าถ้ามีการทำการจองอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องมีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรจะดีที่สุดค่ะว่าถ้าเกิดเขาบอกคืนได้ก็ต้องมีเอกสารบอกว่าคืนได้ เพราะว่าเป็นการคุยกันปากเปล่าบางทีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังให้ดีคือเข็ดไปเลยค่ะรอบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่เราคุยว่าจะเข้ามาจะซื้อ The Honda เนี่ยค่ะ เราก็เอารถคันเก่าเราเข้าไปเพื่อที่จะ trade in กับ Honda นะคะ เขาก็เสนอราคามาให้ สองพัน เหรียญ ก็คิดว่าค่อนข้างโอเคนะตอนนั้นว่าราคาน่าจะโอเคแล้ว แต่พอทำการ research แล้วคิดว่าอาจจะได้เงินมากกว่า สองพัน เหรียญ ก็เลยตัดสินใจลองไปอีกศูนย์หนึ่งเป็น Subaru นะคะ แล้วเขารับ trade in ถึงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ซื้อรถกับที่เขาอะค่ะ ทีนี้เราก็ไปแล้วเขาก็ตรวจสอบรถของเรานะคะ ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็กลับออกมาบอกเราว่า เขาจะซื้อรถเราในราคา สี่พัน เหรียญ คือถือว่าเป็นเท่าตัวของกับราคาที่ Honda เนี่ยเสนอให้เราตอนแรกเลย เราก็เลยตกลงเลยค่ะว่าโอเค ก็คืออันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ ถ้าอยากจะ trade in เนี่ยให้ลองดูหลายๆที่ค่ะ อย่าไป ยึดติดกับที่ที่เดียว เพื่อที่จะได้ราคาที่ดีที่สุด แต่ถ้าอยากได้ราคาที่ดีๆจริงๆเนี่ยควรจะ ขายประกาศขายด้วยตัวเองอะค่ะ แต่อันนั้นก็จะมีเอกสารวุ่นวาย เราก็คืออยากตัดปัญหาพวกนั้นไปอยากจะขายรถแล้วก็ได้เงินมาเร็วๆอะค่ะ ก็เลยใช้วิธีนี้เอาค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการซื้อ Toyota 4runner นะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าได้เข้าไปศูนย์ Toyota ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ไป test drive เอา ปรากฏว่า รุ่นและ สีที่อยากได้เนี่ย เขาไม่มีแต่เขาสามารถ transfer มาจากที่ที่ใกล้เคียงได้ แต่ราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าคุณสามีทำ research มา เขาจะรู้ว่าราคาไหนอะคือราคาที่โอเค เพราะว่าบางทีเขาอะจะ add on อุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วเราไม่สามารถเลือกได้ทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นไปอีก คุณสามีเขาก็เลยไปทำ research อีกค่ะ แล้วก็ได้ข้อมูลเป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่เขาโชว์ Excel ของราคารถ Toyota 4runner ณ ตอนนี้ที่มี available อยู่แต่ละสาขาใน ยู เอส ค่ะ แล้วก็ราคาทำให้เราสามารถเห็นราคาที่ดีที่สุดใน สถานที่ใกล้ คือรอบๆบริเวณรอบที่เราอยู่อะค่ะ ปรากฏว่า ศูนย์ Toyota ที่ใกล้ๆกับชิคาโกเขาเสนอราคาดีที่สุดค่ะ เขามี ให้ส่วนลดอีกประมาณ สี่พัน เหรียญอีก ก็คือคิดว่าตั้งใจแล้วค่ะว่าจะไป ซื้อรถจากชิคาโก ก็คือคุณสามีเขาก็โทรไปที่ศูนย์นั้นถามรายละเอียด แล้วก็ได้ราคามา ก็ปรากฏว่าเราก็ตัดสินใจไปซื้อรถขับรถเป็นครั้งแรกที่ขับรถไปเพื่อไปซื้อรถในที่ต่างรัฐนะคะ ก็คือจะอยู่ห่างจากที่ที่แพทอยู่อะค่ะประมาณ เจ็ด ชั่วโมงได้ แต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่ค่ะ ดีกว่าซื้อศูนย์ใกล้บ้านแล้วก็ได้ราคาที่สูงเกินไป สูงเกินไปคือสูงแบบ สูงแบบ ห้าหกพัน เหรียญนะคะ ก็คือถือว่าคุ้มมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการซื้อรถอย่างที่รู้ๆกัน เราต้องไปทำโลนนะคะกับ ธนาคารหรือ บางทีง่ายๆหน่อยก็คือ ไปทำ loan กับที่ ศูนย์ที่ขายรถเราเนี่ยค่ะ แต่บางทีมันก็จะได้ราคา rate ที่ไม่ค่อยดี คือเราก็ทำ research แล้วปกติเราก็ดูว่า ปกติศูนย์ Toyota จะให้ rate ที่ค่อนข้างสูงประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์เลย หมายถึงว่า interest rate นะคะ แล้วก็คิดทำ research แล้วพบว่า ถ้าเราไปขอ rate จาก auto loan เนี่ยจาก credit union อ่ะเราจะได้ rate ที่ค่อนข้างดี เราก็เลยไปสมัครเพื่อทำ auto loan เพื่อ get offer ค่ะจาก credit union ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็ได้ rate มาประมาณ เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ เราก็คิดว่าเราก็จะเอาอันนี้ละค่ะ แต่ พอดีเราก็ ไปคุยกับศูนย์ Toyota ที่เราจะซื้อค่ะว่าเนี่ยเราอ่ะจะไม่ทำ finance กับศูนย์ Toyota เพราะว่าเราอ่ะได้ rate ที่คิดว่าค่อนข้างดีจาก Credit Union ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ถามว่าเราได้ rate มาเท่าไหร่ แล้วเขาก็บอกว่า เขาอ่ะสามารถให้ rate ที่ต่ำกว่าได้ นี่ค่ะคิดว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่ เป็นประสบการณ์ที่ควรจะมาแนะนำเพื่อนๆ เพราะว่าเราสามารถต่อรอง interest rate ได้จากหลาย ๆ ที่ อย่างเช่นที่แพททำก็คือได้ rate มาจาก Credit Union แล้วก็ไปต่อรองกับ Toyota เพื่อให้ได้ rate ที่ต่ำกว่าค่ะ แล้วเขาปรากฏว่าเขาก็ขอข้อมูลเราแล้วก็ไปคำนวณต่างๆ แล้วก็ได้ rate มาเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ถือว่าได้ rate ที่ต่ำลงไปกว่าเดิมอีกค่อนข้างดีเลยทีแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือ เอเวลาเราไปซื้อรถอะค่ะ เราต้องมีประกันรถณวันที่เราขับรถออกมาค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่ขายรถให้ ฉะนั้นเราต้องหาข้อมูลมีประกันไปเรียบร้อยได้ rate ที่ดีไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่มีเขาก็จะ force ให้เราเนี่ย ซื้อประกันจากเขาซึ่งจะเป็น rate ที่ค่อนข้างสูงค่ะ ของแพทเราก็คุยกับประกันรถที่เรา มีอยู่อะค่ะ ว่าเราเนี่ยจะมีการซื้อรถนะวันนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันที่ ซื้อรถอะให้อีเมลเขาไปอีกรอบนึง แล้วเขาจะให้ เลขหรือว่าให้ข้อมูลมาในการที่จะไปยื่นในการซื้อรถอะค่ะ แล้วเราก็ได้ rate มาประมาณ แปดร้อย เหรียญนะคะต่อ ต่อ หก เดือนนะคะสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ก็คือตกอยู่ประมาณ เดือนละร้อยกว่าเหรียญได้ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นข้อมูลทั้งหมดในการซื้อขายรถในอเมริกาที่แพทมีมานะคะอาอาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากมายอะไร แต่คิดว่าข้อมูลนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในอนาคตได้นะคะสำหรับ Link ที่คุณสามีใช้ในการเพื่อดูราคาเทียบราคาของรถ Toyota 4runner นะคะ เพื่อได้ราคาที่ดีที่สุดเนี่ย เดี๋ยวแพทจะลงไว้ที่ข้างล่างนี้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ